สีม่วงๆแม่ลูก
เออ
ซื้อหยังล่ะหันคำแพง เป็นผู้ชายมาล่ะลูก
สิเดียติ
ผู้ชายอีหลีเด้อมันยังเป็นเรื่องกระเทย สั่ง
เอาติเจ้าสั่งกระเทยติ
เออ ข่อยว่ามากระเทยแม่แก่กระเทยอ้วนๆ
กระเทยก็อ้วน
โอ้ว่ามันจะเตะปากเลย วันนี้ไหนเนี่ย
กูหนหวยกูมาคนอ้วน
มันหนักที่ตัวเจ้าของมันก็หวังนะ
เจ้าบ่มักอีหลีติกระเทย
บ่มากระเทย
สั่งหลายเจ้าเคยเป็นบ่
สั่ง โอ้ยข่อยจะมาถือกระเทยจักเทีย
ปากกูแดงเลย
นะ
ปากกูแดงเลย
หน้าพ่อมันคือ
ว่า
จ้า
โอ้ยว่ามันแม่มันเลย
เอามือนี่เป็นงานอย่างก่อ มุทิตากตัญญู
แมน
รำลึกคุณครูบาอาจารย์ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ลำลึกคุณครูบาอาจารย์
เอาเป็นบารมีหลวงพ่อหลวงใจลูกไข่เต้าครบรอบการมรณภาพสาธุเด้อบารมีคุณยำน้ำลูกน้ำหลานที่งานสารพัดกันแพง
แม่น แม่น พี่น้องๆมาเอาบุญเอากุศลน้ำกัน ให้เจริญรุ่งเรื่อง
จ้า
ด้วยบุญญาบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญน้ำกัน
จ้าอนุโมทนาบุญน้ำกัน
ครับ
ถือว่าปีหนึ่งนี่คือหนึ่ง
จ้า
คนจัดงานบุรพาจารย์เด้อครับเอาอย่าเบาหลายเข้า ร้องไปน้ำรับไปแน่มันสิเหงา
อาจารย์ก็ตีไปเงี้ยวข้างในอยู่
เอาไป
แล่
ลองนี่ดอกแม่
ฮะ อุ้ยคะ
จ้า
อะไรคือในดอกคะ
ปากเป่าจ้ะ
อ๋อ
ไปลองเต้นดนตรีว่าเป็นตะฟัง
ปากเป่าใช่ไหมร้องแบบ
เอาสิ เอาสิ ในช่วงบรรยากาศ
เดี๋ยว พ่อ
มื้อนี้ครับ อะไรลูก
เพราะมันตัวแท้
โอ้ยเนาะจะแม่คือกันว่าเป็นเลข11 12
โอ้ยประมาณแล้ว
มาแต่แม่
อันไหนว่าจ้าพ่อดอก
ไปยืนยังอยู่หัน
เพิ่นมี character เพิ่นอยู่
เอาเพิ่นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ศิลปินรับเชิญ
อันไหนว่าจ้าพ่อดอกอะไรที่ได้
ที่หาชมมึงเอ้ยใจกวนบักพีกดวง นั่นเห็นบ่ตลกสาวน้อยลำเพิ่นโชว์เขาเห็นเขาเมี่ยมเห็นบ่
เออเขามีหมองเบิงเขามีหมองเบิงมี
มาตรฐาน
บอกเจ้าของนั่น
มาตรฐานเนี่ย
พอตลกสาวน้อยมาตัดแตกบึ้มบึ้มหัวจากจากยุบใต้ห้างหัวดีดีขึ้นเวทีมีจัดหมายดีกว่า เอาเมื่อนี้ท่านผู้อาวุโสเขาไปใส่
ท่านผู้อาวุโสบ่หันมา
พอแล้ว
ไปจวดแล้วเหรอวะ
คนมักปักไฟ
ท่านผู้อาวุโสไปจวดอยู่
ไอ้คนแหล่นั่นคนแหล่
เอาจังสิบรรยากาศมื้อนี้ฟังแหล่จักบาทหนึง
เอาแหละ
แหล่
เอา
ให้พี่น้องเขามา
บักลา
เบิ่งพ่อนี่ก่อนเพิ่นกับขาวอยู่ได้อจ้ะแล้วบ่ได้เหล่ได้อจ้ะ
มันคนแหล่แหล่แล้ว
โอ้ยเนาะ
คนละแหล่
มันคนละแหล่ลูก
แหล่ก็สวย
แหล่ทับร่องเขตทับร่องถ้ำไม่รู้ เพื่อบัดนี้
เฮ้ย
เศร้า
เนี่ยเขาเอิ้นแหละ
เศร้า นี่ก่อนสิบ่มีหมองไป
เอานี่ก่อนร้อยทีนี่
เออนี่ล่ะนี่ก่อนหน่อย
โอ้ยว่ามันตายแต่พอพยายกผมว่าท่านเบิดอยู่ตี
ตายแล้ว
อยู่
ที่
นี่แหละอีกคนน้อยเสียง
บ่ต้องตาย
โอ้เอามาบังดูบักละ
สวรรค์
เอาสมมุติเป็นบุญเป็นงานมื้อนี้เอิ้นพี่เอิ้นน้องมาเอาบุญเอางาน
นี่
ตุ้ม
บังอะไร
บัดนี
บัด้ใด
บัดนี้ละ
โอ้ยพ่อแหล่เกี่ยวไหม
เอาจังมาในตอนนี้ นี่ก่อนน้อยเสียงสวรรค์ หรือว่านี่ก่อนน้อยเพชรบ้านแพงในมือนี้
มือนี้ละมือนี้
ฉันสิไว้พรให้ศรัทธาแฟนผู้สุสันที่มาฟังแหล่ดอกฟังธรรมมาทำบุญเมื่อนี้สุมเจ้าจงเจริ
แวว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 
ญ สาธุเด้อพวกหมู่เจ้ามาทำบุญเมื่อนี้ มามุทิตาเจตอายุวัฒนามงคลไหวคู่บูรพาจารย์เมื่อนี้ พระเดชพระคุณพระหลวงปู่ผู้ที่ทำบุญในเมื่อนี้ศรัทธาเจ้าให้อยู่ดี
เฮิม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 
ยังว่าสาธุเด้อขันผู้ใดท่านบาทหนึ่งให้ขึ้นสู่พระนิพพาน ท่านสลึงให้สู่ดาวดึงฟ้า
เฮิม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 
ไผ ท่านสิบพันนาให้ได้เป็นเทวาสวรรค์ฝ่าอยู่ย่อนย่อนท่านดาพรเป็นผาตัวเจ้าจงเจริ
เฮิมเฮิม
ญ ก็ได้จากงาม งามน้ำใจใช่ไหมนะ คนจะสวยสวยจันยาใช่ตาหวา
มาเด้อขวัญเอ้ย
น แม่นคนจะแก่ แก่ความรู้ใช่อยู่นาน
อย่าสั่นอย่าสั่นข่อยสิสั่งน้ำ
คน จะรวยรวยสินทานใช่บ้านโตสาธุเด้อพวกพี่น้องมาทำบุญเมื่อนี้ มาให้กำลังแรงใจสาวหน่อยเพชรบ้านแพงเมื่อนี้ไอ้มีแต่ความสุขเด้อพอเด้ออันตรายภัยทุกยาสมีมาตอง สนุกนอนในห้องกะเฮือนสร้างบ้านซอ ขอยาเขียนเงินยาตอ
เวียนจะต่อ
งให้ตีคอง
มวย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 
ให้ ร่ำรวยนั่นก็เด้อ
ตึ้มไปดีเด้ออามเอ้ย
สา ธุ
เฮิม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 
โอ้ยใจขาดซะละหาตุ่มเอ้ย
โอ้ เดิม มีข้องไงนะยาย
ข้อง
บ่มี
ข้อง
อีข้องหมอมี
ข้อน้ำผักลูก
นี่คือทำนองแหล่ทำนองพระเนี่ย
อันนี้คือทำนองแหล่ทำนองพระ
จ้า
แมน
แหล่อวยพรให้พี่น้องผู้มาทำบุญมื้อนี้ท่าน
อันนี้ผู้คนเคยบวชเป็นกันเป็นญาคู่ญาซ่าผู้คนเคยอยู่น้ำบัดน้ำว่า
เอาแหล่แบบสู้ขวัญไม่ได้บ่
แหล่แบบสู้ขวัญ
สู้ขวัญ
อันนั้นเขาเจ้าเอื้นสูตร
โอ้แหล่สูตรขวัญเนาะ
สูตรแบบพาม
แหล่แหล่รถกูแหล่ละละ
จ้า
อันนี้แหล่ปืด
สูตร
แหล่จนเขียว
สูตรนี่จูดได้บ่
นี่ละนี่ทุกอย่างร่วมกันแล้วเป็นหมอ
เป็นหมอ
หมอนี่หมายก็ว่าอย่างว่าที่พระเจ้ายกย่องว่าผู้รู้แล้ว ผู้ปฏิบัติไว้ดีแล้ว
หมอเนี่ย
พระเจ้าก็เลยเอิ้นว่าหมอหมอรักษาคนหมอโรคหมอล
หม อเจ้าเนี่ยบัดเนี่ย
พยาบาลเนี่ยบัด
ำผู้รู้ผู้สอนนะ
หมอ
พยาบาลเนี่ยบัด
พยาบาลนี่เนี่ยหน่อยพยามอด
น่ะ ว่าเอาตอนนี้เดี๋ยวมันสิมวน
<laughs>
<laughs> โอ้
เอา
ย
ใส่ละแค้น
หมอของเจ้าเนี่ยหมอหนึ่งหมอใด
หมอนั่นหมอคอยบอก โอ้ยร่างกายคอยบ่ไหวหรอกช่วงเนี้ย
เอ้
ไปพูดอยู่
หมอนั่นอยู่ไสหมอนั่น
มืออื่นกันสิไปหาหมอเพื่อน
หมอใด
หมอน่ะที่ใจเกินร้อยเลย
หมอ อีปอบนี่เล่นรัดกู
หูนะ
เล่นรัดกูเบิดอีหาเขียววอง
หูนะว่าสู้ข่อยฟังอยู่คือ
ไผ
แหมเจ้าน่ะ
ตันตันลาเอ้ย
อะไร
เอาเป้าออกมาแค่นะลูก
แค่เปา
เอ๊ะ
อันเดียวกันแล้วล่ะ
เอาแค้นมายังก่อน
เอาแค่มาเป่า
เป่า
จ้า
เอามาล่ำ
ลำ
ล่ำใส่แค่เจ้านี่
เอามึงจะมาล่ำใส่แค้นมึงคือมาล่ำใส่ไม้
แต่ลำใส่ไม้ใส่ไม้ใส่แค่
ล่ำใส่ไม้แต่มาเป่าแค้นใส่ไม่เอาเสียแค้น
เอาพี่น้องครับบูธสองบูธมีกิจกรรมด้วยพี่น้องครับทั้ง M150 และครับ
มีกิจกรรม มีรางวัล อย่างเช่นบูธเอ็มร้อย